เอาต่อนนี้ไปตั้งใจรับพรนะลูกหลานนะบัดนี้เนอะ หลวงตาจะให้พรเป็นสิริเป็นมงคล เมื่อให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อก็จะฉันจังหันพวกเฮาก็รับทานอาหารตามอัธยาศัย เมื่อรับทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลวงพ่อจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์บัดนี้เป็นสิริเป็นมงคล ในบุญบ้านของพวกเฮา เมื่อนี้ เป็นวันที่10วันที่10พฤศจิกวันที่10มิถุนายน พุทธศักราช2558เมื่อนี้ เป็นฤกษ์สันวันดี พวกเฮาได้ ทำบุญบ้าน อันดับแรกก็ได้ไหว้พระสวดมนต์ ได้รับศีล จากนั้นพระสงฆ์ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์จบลงแล้วก็ได้ถวาย ทานอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ ในบ้านของเฮา เมื่อปีหนึ่งเฮาพวกเฮาจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายจะตลอดถึงภูมิเจ้าที่ ที่ปกปักรักษาหมู่บ้านเฮาให้ร่มเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจทุกขู่ทุกคน เมื่อนี่เป็นมือทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเมื่อ คณะที่ถวายภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นช่วงว่าง พวกพระสงฆ์กำลังจัดอาหารก็ให้เชิญให้ท่านผู้กำกับ อำเภอนายูงของเฮา เพิ่นให้พบปะกับพี่น้องประชาชนเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่ก็น่าฟังของเพิ่นเด้ เพราะนั้นให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกขู่ทุกคนนะฟังไปแล้วก็นำไปคิด เบิ่งลูกหลานของเฮา ถ้าหาว่าลูกหลานของเฮาผิดปกติ นอนตื่นสายบ้างก้าวเล่าบ้างลักษณะจังสันเพิ่นว่า ก็ให้พวกเฮาเบิ่งให้เพิกเฮาสังเกต ก็ให้ไปปรึกษากับเพิ่นเพิ่นก็สิบ่แม่นสิมาจับไหมใส่โทษทีเดียวได้ เพิ่นก็สิมาเบิ่งมาบอกกล่าว แนะนำซะก่อน แล้วก็ตักเตือน ให้เป็นคนดี จากนั้นมาเพิ่นก็สิ เอาไปบำบัดคันว่ามันเสียหายแต่ถึงอย่างไรก็ตาม พ่อแม่ผู้อยู่ใกล้ชิดนี่แหละต้องเบิ่ง เพราะว่ามันเป็นพิษภัยขึ้นมาบ่แม่นเป็นพิษภัยกับผู้อื่นเด้เป็นพิษภัยกับคนอยู่ในบ้านนั่นแหละ พอมันเสพติดขึ้นมาแล้วมันบ่ได้เงินมันจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง ฆ่าลูกฆ่าหลานของพวกเฮาผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ เพราะนั้นให้เบิ่งให้สังเกตให้เป็นหูเป็นตาช่วยส่วนราชการ สิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านผู้กำกับที่เพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่หลวงพ่อก็ฟังเพิ่นก็แม่นความเพิ่นได้ลูกหลานเลย เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพี่น้องประชาชน แล้วก็หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่งตั้งขึ้นมาก็เพื่อจะให้ดูแลปกป้องพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นในหมู่บ้านของเฮา สิ่งไหนที่มันบ่ดีในสายหูสายตาของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่จะมีศักยภาพในหมู่บ้านก็มาหารือ นั่งเขานั่ง ต่อล้อมวงกันแล้วก็ปรึกษาปาเราลูกหลานของเฮาเป็นจังได ยังดื้อด้านก้าวเล่าจังซี่เฮาจะเฮ็ดจังได หาทางออกจังไดบอกกล่าวจังไดไผจะเป็นผู้ไปบอกไปกล่าว สิ่งโมนี่ก็ให้พวก ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นน่ะ เป็นผู้ดูแลปกป้องประเทศปกป้องหมู่บ้านของเจ้าของ ใจผู้อื่นมาเบิ่งบ้านเจ้าของบ่แม่นแนวเด้ บ้านเจ้าของนั่นแหละพวกเฮานี่แหละที่อยู่นำกันนี่แหละมันเดือดร้อน ก็ซอยๆกันเบิ่งลูกเบิ่งหลานของพวกเฮา กันลูกหลานของเฮาเป็นคนดีเรียนหนังสือได้ดีจบได้ดี จึงไปไสก็ต้องกลับมาดูแลพ่อแม่ ไปอยู่ไสก็หาเงินหา คำทรัพย์สมบัติมาส่งพ่อส่งแม่พ่อแม่ก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขถ้าลูกเฮาลูกหลานของเฮาเกเร ลูกเฮาออกนอกลู่นอกทาง อย่าหวังเลยจะได้พึ่งพาอาศัยลูกหลานของเฮา เพราะในพวกเฮานะลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหลายนะให้ซอยเบิงลูกเบิงหลานของเจ้าของ อันนี้ท่านผู้กำกับท่านแนะนำแล้วก็ท่านนายก พูดเป็นคนที่สองอีก เพิ่นก็พูดแบบย่นย่อแต่ถึงอย่างไรก็ตามเพิ่นเน้นในการศึกษา ที่เพิ่นมาสร้างอาคาร เรียนให้เด็กหน่อยวอนก่อนวัยเรียน เพิ่นก็เว้า เป็นหนาฟังของเพิ่นอยู่เพราะนั้นขอให้พี่น้องลูกหลานให้ฮักพื้นที่ฮักสถานที่ของเจ้าของในหมู่บ้าน ให้ใส่ใจในหมู่บ้านมันขาดเหลือขาดตกจังใด ผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะผู้เฒ่าผู้แก่นั่นน่ะให้มันมาสอดซอง มาดูโรงเรียนของเจ้าของขาดยังคู่เอ้ย คุณครู่ขาดยังมียัง จะได้มาบอกมากล่าว ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกหลานของเฮาที่เป็น ครูสอนก็เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เขามาก็สิอุ่นอกอุ่นใจคือกันได้ ถ้าหากว่าบ่มีผู้ใดมาเหลียวมาแล่จะเลยมีแต่ลูกหลานลูกเล็กเด็กแดงกระจองง้อแง่อยู่หัน มด ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกเป็นหลานของเฮาเด็กหน่อยเขาก็ทำงาน เขาก็ลำบาก เพราะนั้นขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ทรงคุณในหมู่บ้านก็ให้ความใส่ใจในลูกในหลานของพวกเฮาพร้อมได้บ่แม่นสิปล่อย ส่งมาโรงเรียนกับปล่อยตัดหางปล่อยพ่อปั่นปล่อยหมูปล่อยหมาเข้าวัดโมเมนแนวได้ อันนี้ก็ค่อยซอยกันเบิ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการพัฒนาหมู่บ้านของพวกเฮา อย่างที่ท่านนายกได้พูดนั่นนะให้ซอยกันเบิ่งนะลูกหลานเนะ อันนี้ท่านที่ท่านบอกไปเดี๋ยวหลวงพ่อจะเรื่องหลวงพ่อเลยมาบอกมากล่าว ตอนที่หลวงพ่อจะให้ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เดี๋ยวหลวงพ่อจะบอกอีกรอบหนึ่ง บอกเรื่อง ศีลเรื่องธรรมบาทเนี่ยให้กับคณะสัตยาญาติโยมได้ฟังแต่ตอนนี้หลวงพ่อจะ อนุโมทนาพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรจากรเป็นรอบแรกนะ แต่จะพึ่งกลับเนอะกินเขากินน้ำเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์บัดเนี่ยให้ทั่วให้ถึงกัน ชโลมทั้งใจชโลมทั้งกาย ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ พวกเฮาต้องการสุขกายสุขใจเพราะนั้นขอให้ พวกเฮาจะรีบมื้อนี้ปีหนึ่งก็มีเทื่อเดียวเท่านี้ละบ่มีหลายมือ เพราะนั้นมือหนึ่งอดเอาซะคันมันสิรวยมันก็รวยมาก่อนแล้วล่ะ มันสิบ่รวย ในมือหนึ่งมือหนึ่งมือเดียวมันสิจนคือกันมันก็บ่มันสิจนในมือหนึ่งมือเดียวคือกัน มันก็คงจะจนมาตลอดคือกันเพราะนั้น มือนี้ให้อดใจใหญ่ๆไว้สักน้อยก็ดีคือกันนะลูกหลานนะ กินข้าวกินน้ำน้ำกันเบื้องหน้าเบื้องตากัน อยู่น้ำกัน แล้วการแล้วงานเนี่ยค่อยๆกลับนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาอุทิศส่วนกุศลนะอย่างที่ ผู้หมวดเปิ้นบอกกล่าวนั่นนะให้อุทิศส่วนกุศลถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติญาติมิตรสหายผู้เจ้าที่เจ้ากรรมนายเวร เปิ้นบรรยายให้พวกเฮาได้ยินได้ฟังนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้เท่าอุทิศส่วนกุศลอย่างที่ ผู้หมวดได้กล่าวไว้นั่นแหละนะ <coughs> ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสานิ จางวนทาปาจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปาลายัญจาโคดาขีนาดินาสังกามหิโสปฏิทิตัง หิตายาจารทานาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจายังนิทัตสิโต เปตานาปูชาจกตาอุลาลางบาลัญจาภิโคนามโนปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติอายุโดภราโดทีโร วันนโดปฏิภาณโด ตาเมธาวีสุขังสวัสดิคตติอายุงดัตตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติยาทายัตปปัสสติติภวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตัง บุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต